พี่เอกสั่งมันปะ อันนี้ของพี่เอก ร้อนมากอร่อยมากเลยค่ะ
ฮัลโหล สวัสดีค่ะ วันนี้หลักสี่รีวิวยังอยู่กันที่ย่านพระโขนงนะคะ วันนี้เราจะพามากินอาหารแนวอิซาคายะที่โครงการ Summer Hill ค่ะ ร้านชื่อว่า KUSHIKATSU EBISU SHOTEN นะคะ โดยที่ร้านเขาเนี่ยไม่ใช่มีแต่เมนูของทอดเสียบไม้เท่านั้นนะคะ มีเมนูค่อนข้างหลากหลายเลย ไม่ว่าจะเป็นราเมนอุด้งหรือว่าอาหารญี่ปุ่นต่างๆนะคะ แต่ที่เด็ดมากคือร้านเขาเนี่ยจะออกแนวร้านนั่งดื่มชิลๆกันยามเย็นของหนุ่มสาววัยทำงานค่ะ ซึ่งเมนูของทอดของเขาเนี่ยทอดมาได้แบบแป้งกรอบแล้วก็ข้างในนะคะอาหารยังชุ่มฉ่ำอยู่อร่อยมากๆเลยนะคะแล้วซอสที่กินคู่กันเนี่ยก็รสชาติเข้ากันมากใครเนี่ยชอบของทอดบอกเลยว่าเจ็บตัวหนักแน่นอนนะคะ
พี่เอกสั่งมันปะ อันนี้ของพี่เอก
เพราะมันกินเพลินมากไม่รู้ตัวจริงๆว่าหมดไปกี่ไม้แล้ว
ร้อนมากอร่อยมากเลยค่ะ
ส่วนทางบ้านเราเนี่ยเป็นคนชอบทานอุด้งกันค่ะ เมนูอุด้งเขาก็อร่อยมากเลยนะคะ เส้นแบบนุ่มกำลังดีไม่เละเลยค่ะ อร่อยมากๆ ตัวเต้ยเองเป็นคนชอบเมนูเมนไทโกะมากและเขาก็มีด้วยทุกคน
น้องอะต้องถ่ายพี่เพราะน้องใช้ตะเกียบไม่เก่ง
มันแบบ เค็มอร่อยนัวมากจริงๆ ถูกใจเรามากเลยค่ะ ถ้าเกิดใครอยู่แถวนี้หรือชอบอาหารสไตล์นี้ก็ลองแวะมาเที่ยวมาชิมกันได้นะทุกคน ถ้าเกิดใครชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ไว้ให้เต้ยด้วยนะคะ วันนี้ไปก่อนแล้วนะจ๊ะ บ๊ายบายค่ะ อร่อยนะมากินกัน